สวัสดีครับ ผม CAT Zybr และนี่คุณอยู่กับเกม Pokemon Trading Card Online นะฮะ เป็นเกมการ์ดของ Pokemon ผมเป็นคนที่ว่าไม่ไม่เคยเล่น Pokemon มาก่อนเลย แต่ว่ามาลองมาเล่นเกมนี้ดูแล้ว แม่งสนุกว่ะเลยอยากจะมาแนะนำกัน มาเดี๋ยวเราจะมาดูการเล่นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่เป็นโหมดต่อสู้กับเทรนเนอร์นะฮะ ก็เทรนเนอร์ในนี้ก็จะแบบเป็นคอมเล่นนะครับ ผมก็เลือกระดับง่ายที่สุด เพราะพุ่งตัวว่าฝีมือแม่งยังไม่เก่งเลย ก็เราจะมาดูกฎการเล่นเบื้องต้นก่อนนะฮะ ก่อนที่ว่าจะไปสู้กับคนจริงๆ โอเค เรามาสู้กับพี่แซคคนนี้ มาเริ่มเลย ก็กฎการเล่นเบื้องต้นของ Pokemon นะฮะ ก็เหมือนกับเกมการ์ดทั่วไปอย่าง Magic the Gathering อ่ะที่ว่าเราจะต้องลงการ์ดธาตุจ่ายเพื่อให้ Pokemon มันสามารถสู้กันได้หู ว้าเฮ้ย รอบนี้มีแววชนะเว้ย มาถึงได้การ์ดเทพเลยครับ ในก่อนเริ่ม turn ครั้งแรกนะฮะ เราจะต้องลง basic card จะเห็นว่าบนหัวการ์ดเนี่ยมุมซ้ายบนเนี่ยมันจะเขียนคำว่า basic เราจะลงเพื่อรอการวิวัฒนาการนะฮะ เดี๋ยวจะมีการวิวัฒนาการลำดับถัดไป ถ้ามีมาเดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดู ก็ครั้งนี้ผมโชคดีมากเลย ได้เทพมาตัวหนึ่งชื่อแซปดอสแต่ว่าชื่อ Pokemon ภาษาญี่ปุ่น มันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะว่าผมไม่เคยเล่น Pokemon มาก่อน แต่ว่าในนี้ผมขอเรียกชื่อภาษาอังกฤษล้วนๆแล้วกัน คนเล่น Pokemon มาก่อนอย่าเพิ่งอารมณ์บูดเบี้ยวอาจจะขัดใจท่านนิดนึง โอเค มาได้เทพกูก็ใช้เทพ อือมาอืออือฮึกเหิมฮึกเหิมได้เทพมา หลังจากเราลง basic card แล้วนะฮะ ขั้นต่อไปคือเราก็จะมาลง bench Pokemon ก็คือเป็น Pokemon ที่ไว้ลงไว้เพื่อรอการต่อสู้นะครับไอตัวเนี้ยสำคัญมากเลยถ้าเกิดว่าไม่ลงไอตัวเนี้ยเราก็จะแพ้ทันทีเลย ถ้าเกิดไม่มี bench Pokemon สับเปลี่ยนอ่ะ เราก็จะลงพี่อิเล็กไท อ่า อิเล็กไทลงไป คือไอตัว bench Pokemon เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกก่อนคือมันสามารถลงได้กี่ใบก็ได้ ถ้าเกิดเรามี basic อยู่ ไม่รู้กี่ใบในมือ เราก็สามารถลงไปจนเต็ม bench เลย bench เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณห้าใบ เราจะลงได้เต็มที่ห้าใบเท่านั้นนะครับ ก็นี่เลยผมก็เปิดลงก่อนเลย หลังจากที่ว่าลง bench Pokemon เสร็จแล้ว เขาก็จะให้เราใส่การ์ดธาตุ Pokemon นะฮะ ก็เราจะใส่การ์ดธาตุสายฟ้าลงไปก่อน เพราะว่าเกมเนี้ยอย่างที่บอกคือมันเป็นเกมการ์ดที่ต้องใช้การ์ดธาตุในการโจมตีนะครับ ก็จะเห็นว่าการโจมตีของผมเนี่ยโจมตี ยี่สิบ มันต้องใช้ธาตุสายฟ้าหนึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งใส่สายฟ้าลงไป จะเห็นได้ว่าตัวเนี้ยเป็นการ์ดนกสายฟ้า ผมไม่รู้ว่าใน Pokemon เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่รู้แต่ว่าการ์ดนี้เป็นการ์ดเทพใบหนึ่งแล้วกัน มันก็มี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ ถือว่าหนาหนามาก ถ้าได้มาตอนแรกนี่คือมีโอกาสปิดเกมได้สูงเลย ส่วนตัวนี้ คู่ต่อสู้เรา มี เอช พี อยู่ แปดสิบ แต่ดูว่าการโจมตีของเขาเนี่ยค่อนข้างหนักเลยเนี่ย โดยโดย Pokemon ทุกตัวมันจะมีความสามารถอยู่ใช่ไหมก็ ในความสามารถของไอ้ตัวนี้ก็คือทอยเหรียญสองครั้ง แล้วก็โจมตีตามเหรียญที่ทอยได้ ก็คือทอยได้หนึ่งทอยเหรียญออกหัว ได้หนึ่งก็คือโจมตีสามสิบออกหัวสองครั้ง ก็จะโจมตีหกสิบแต่ถ้าไม่ได้เลยแม่งโจมตีศูนย์อ่า น่าสนใจแล้วดิ มา ส่วนการ์ดใบนี้นะฮะที่เห็นกระพริบอยู่เนี่ยเป็นการ์ดเทรนเนอร์มันก็คือเป็นการ์ด support นะครับ เหมือนกับการ์ดเวทในเกมทั่วไปเงี้ย ในการ์ดเนี่ยมันบอกว่าให้ในการ์ดใบเนี้ยความสามารถของการ์ดวอลลี่คือ ให้หา การ์ด อีโวในหนึ่ง หนึ่งใบในใน deck ขึ้นมานะครับ อ่ะดูแล้วเราก็ใช้เลย ไปหามา อ่า นี่ไงเบนสเบนสไตล์เราร่างวิวัฒนาการ จะเห็นได้ว่ามันจะมีเบนสไตล์อยู่ เอ้ย ผมขอขอโทษที ลืมซูม อ่า เนี่ย จะเป็นร่างวิวัฒนาการของเบนสไตล์นะฮะ ก็คือ basic Pokemon ที่ผมเพิ่งลงไป ตัวนี้มันชื่อเมเนทริกนะฮะ ก็ จะเป็นจะมี เอช พี เยอะขึ้นกว่า ไอตัวอิเล็กไตหน่อย มา เราก็เอามาเลย แล้วพอเลือกจากกองพอเราก็มาคลิกที่ที่ตัวที่มันเป็น Pokemon basic เนี่ยฮะ มันก็จะวิวัฒนาการ แต่ว่าวิวัฒนาการเฉยๆนะ มันยังตีไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ energy ให้มันนะอย่างที่รู้กัน energy ไปใส่ให้ไอตัวแซปดอสหมดแล้ว อ่า เปิดก่อนเลยแซปดอสจิกแม่ง อืม เปิดก่อนได้เปรียบ โอเคครับ หลังจากที่เราโจมตีศัตรูแล้วนะฮะ ก็จะเป็นการจบ turn เกมเนี้ยอย่างที่ผมบอกคือ เราอะเนี่ย อย่างที่ผมบอกคือ ไอเนี่ยมันทอยได้ไม่ได้ไม่ได้หัวเลยอะมันได้ก้อยสองอัน ได้หัวเป็นศูนย์เท่ากับว่ามันโจมตีมาฟรีโจมตีเราแค่ศูนย์เอง เราเลือดแทบจะไม่ลดเลยเห็นไหมเออเนี่ยเลือดอยู่ตรงนี้ อ่า เลือดแทบไม่ลดเลย คือเกมเนี้ยการแพ้ชนะนะครับมีสามวิธีก็คืออย่างแรกก็คือการ์ดหมดกอง ซึ่งผมบอกตรงว่าตั้งแต่ที่เคยเล่นมานี่หมดโคตรยากอะ อ่ะอย่างที่สองนี่ก็ การ์ด มี Pokemon เราอะตายทั้งหมดหกตัว แล้วเราก็จะจั่วการ์ดตรงนี้มา เป็น prize card นะฮะคือการ์ดพิเศษหลังจากฆ่า Pokemon ศัตรูได้ เราก็จะมาจั่วการ์ดในกองตรงนี้ ถ้าเราจั่วได้ครบหกใบเมื่อไหร่ เราชนะก็หมายความว่าเราต้องฆ่า Pokemon ตัวเนี้ยตัวหลักเนี่ย หกตัว โอเค ถ้าและการแพ้แบบที่สามอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับ ก็คือว่าไม่มี bench Pokemon ในการสับเปลี่ยน หมายความว่า bench มันไม่มีเลยอะคือว่า Pokemon หลักตัวนี้ตายแล้ว bench ไม่มีเราก็แพ้แพ้ทันทีเลย เนี่ยดูดิเขารู้ว่าเขาจะตายไว้แม่งลง bench มาเต็มเลยแอบดูชะตา มา ต่อไปนะครับผมลง bench Pokemon เพิ่ม แล้วก็ทีนี้ก็จะใส่ธาตุนะธาตุเนี่ยมันจะใส่ได้ turn ละใบ เท่านั้น โอเคเราก็จะใส่ ธาตุกันนะครับ แล้วตัวเนี้ยจะเห็นได้ว่า ตัวเนี้ยมันต้องใช้ธาตุธาตุที่สองเนี่ยมันต้องใช้ธาตุทั้งหมดสามอันแต่ว่าข้อแม้ของธาตุเนี่ยมันบอกว่า จะ ทำ damage สี่สิบ damage ให้กับ bench Pokemon ของเรา ซึ่งถ้าเกิดใช้เนี่ยต้องหาตัวรับเคราะห์ของเราอีกหนึ่งตัวที่จะลดเลือดสี่สิบ เป็นท่าที่ต้องคิดหนักเลยเพราะถ้าเกิดใช้ไปแล้วเราก็เจ็บด้วยอ่ะ นั่นแหละแต่เห็นได้ว่าไอตัวธาตุเนี่ยมันจะมี ต่างกันไปอยู่ตรงนึงคือไอตัวธาตุสีขาวเนี่ยมันแทนธาตุ normal นะฮะคือสามารถใส่ธาตุอะไรก็มันให้มันก็ได้ไม่ต้องจะไม่จำเป็นต้องใช้สายฟ้าสามอัน โอเค ตอนนี้เราใส่ธาตุครบสองแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว turn หน้าเดี๋ยวจะใช้ท่าพิเศษให้ดูห้าร้อยยี่สิบเนี่ยคืนนี้ก็จิกไปก่อนอือโดนไปอีกยี่สิบ อ่า ตัวนี้นะครับเห็นว่าตอนนี้โดนลดไปสี่สิบแล้ว เนี่ยเลือดอยู่ตรงนี้นะครับเลือดลดไปสี่สิบแล้วเหลืออีกสี่สิบถ้าเกิดโดนอีกสี่สิบปั๊บมันก็ตาย เฮ้ยเมื่อกี้มัน double slap ไปเมื่อกี้เห็นมันทอยหัวมันทอยได้หัวครั้งนี้ไงมันเลยตกมา ได้หนึ่งทีถ้าเกิดทอยไม่ได้เลยก็คือได้โดนศูนย์ นี่ได้การ์ดเทรนเนอร์มาสตีเวนเขาบอกว่าให้หาการ์ด support หาการ์ด support แล้วก็ไอ้การ์ด Energy อ่ะ Basic Energy การ์ดธาตุเนี่ย แล้วก็เอามันมาใส่ไว้บนมือแล้วก็สับกองนะอ่าโอเคใช้แม่งเลย นี่ support เอาการ์ดนี้ก่อนแล้วกัน ครับ เดี๋ยวเอาให้ดูการ์ดเนี่ยผมชอบมากเลยอ่ะเป็นการ์ด Pokemon Center เว้ยมันจะรักษา Pokemon ให้หกสิบแล้วก็รีมูฟ คือว่าเอาสถานะผิดปกติของ Pokemon ออกไปให้หมดเลยอ่ะแม่งโคตรชอบเลยทำให้แบบมีตัวฮิวอ่ะคุ้ม ส่วนการ์ดใบนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะก็คือใช้แล้วเราจะจั่วการ์ดได้สามใบตอนนี้ไม่ได้ใช้แน่ๆตอนนี้คือเวลาบวกอ่า แล้วก็ทีนี้ก็มาเอาการ์ด ในการ์ดธาตุนะฮะอย่างที่บอกกันว่าการ์ดเนี่ยมันจะหาการ์ด support มาหนึ่งใบแล้วก็ได้การ์ดธาตุอีกหนึ่งใบนะครับทีนี้เราก็อ่า deck สายฟ้ามาสายฟ้าแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวชิบหาย โอ้ มันมีธาตุใบไม้ด้วยนี่หว่า ไม่เป็นไร อ่ะก็ เดี๋ยวต่อไปเราก็ใส่ธาตุอะไรก็ได้ให้ แซปดอสนะฮะ มา เนี่ยตอนนี้ก็จะโจมตีร้อยยี่สิบแล้ว แต่ว่าตีร้อยยี่สิบแล้วทีเนี้ยเราต้องหาผู้รับเคราะห์มาหนึ่งตัว แม่ใครจะเป็นผู้โชคร้ายนี่ ต่อร้อยยี่สิบ เราก็ต้องหาเพื่อนรับเคราะห์โอ้เพื่อน อ่ะตัวนี้แล้วกัน รับเคราะห์แทนกูหน่อยอืม ไปแล้วจะเห็นได้ว่าพอ Pokemon ของเขาตายนะครับ Pokemon ตัวหลักเราก็จะมาจั่ว prize card ถ้าเกิดเราฆ่าได้อีกแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะห้าตัวเราก็จะชนะนะครับขอจั่วก่อนอืม โอ้โหโดนมันจิก เฮ้ยอีกการ์ดนี้ การ์ดนี้มีความสามารถตรงที่ว่าถ้าเกิดว่ามันโจมตีแล้วมันทอยได้หัวนะครับ การ์ดของเราใบเนี้ย มันจะติดมึนงงสถานะมึนงงนี่ร้ายกาจมากเลยอ่ะเพราะว่า มันจะหันหันหัวเข้ามาทางเรานะครับถ้าเกิดว่าตอนโจมตีของมึนงงเนี่ยถ้าเกิดทอยทอยไม่ได้หัวมันจะโจมตีเข้าตัวมันเองอ่ะ นี่แหละโคตรแสบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ก็อย่างที่บอกกันว่าเรามาใช้การ์ด Pokemon Center นะครับการ์ดใบนี้ก็จะฮิวเลือดแล้วก็รักษาสถานะผิดปกตินะฮะจะเห็นว่าแซปดอนเรากลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้ว โอเคเดี๋ยว ทีนี้ติด การ์ดนี้ที่นี่ก่อน มา โดนเข้าไปอืม หาผู้เคราะห์ร้าย อ่ะลงที่พีนี้ก่อน อืม รับเคราะห์แทนกูหน่อยนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะหาการ์ดมาฮิวให้เขาต่อนะครับตอนนี้ขออนุญาต ส่งเคราะห์ให้เพื่อน อ่า อือหือ โดนแล้ว โอเคตอนนี้เรา ขอใช้สิทธิ์จั่วสามใบ อ่าจั่วสามใบแล้วได้อะไรเอ่ย การ์ดใบนี้สวิตบอกว่า switch active Pokemon active Pokemon ก็คือ Pokemon หลักที่เราใช้อยู่อ่ะหนึ่งตัว To Bench Pokemon อ๋อ สับหนึ่งใบ ไอ้การ์ดนี้เป็นการ์ดวิวัฒนาการนะฮะ Electrode อืมลงอะไรดี ขอใช้สิทธิ์แปลงร่าง อ่าแปลงร่างก่อน ไอ้ Pokemon ตัวนี้มันก็คือแปลงร่างนะครับแปลงร่างจากไอ้ ปูเมื่อกี้ ปูตัวนี้ มาเป็นตัวนี้ เพื่อที่จะรอไปร่างที่สามนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวร่างที่สามมาเดี๋ยวผมก็จะเอาให้ดูตอนนี้ขอ ขอเคลียร์ชีวิตกับตัวนี้ก่อนตัวนี้เลือดหกสิบ โดนไปแล้วสิบ ก็เราจ้องโจมตีอีก เราร้อยยี่สิบไอตัวนี้ตายแน่ นี่มีฮิวด้วย ถ้าเกิด Pokemon เนี่ยเราตายเนี่ย คู่ต่อสู้ก็จะสามารถจั่วไพ่การ์ดได้เหมือนกันนะฮะ ก็ใช้อะไรต้องคิดให้ดีว่ามันคุ้มเปล่า ในเวลานี้ผมว่าไม่คุ้ม ขอจิกไปก่อนแล้วกันอืม จิกธรรมดาไปก่อน อ่าก็เบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องแท็กติกแล้วเราก็จะ ทำยังไงกูจะสู้ยังไงดีวะเนี่ย เอ่อ คิดไม่ออกลงการ์ดไว้ก่อน อ่า จิกมันลูก จิกไป เออ ตายอีกแล้วครับ ทีนี้เราก็ได้จั่วการ์ดไพ่การ์ดใบที่สองแล้ว นี่ ได้อะไรวะ สคาโมนี่ ความสามารถเลย สามารถ ความสามารถแรกคือ Call Family เรียก การ์ดจากเรียก basic Pokemon สองใบจาก deck นะฮะ แล้วก็อันที่สองคือ โบทอโบโท If any stadium card is play คือถ้าเกิดมีการ์ดบน stadium นะ แล้วก็จะบวกอีก สามสิบ damage ก็คือการ์ด stadium ก็คือการ์ดตรงนี้ แต่ตอนนี้คือยังไม่มี เอาไงดีวะ เอาตัวนี้ลงก่อน ขอใช้สิทธิ์ลงการ์ด อ้าว ไอตัวนี้ เฮ้ย ไอตัวนี้มันยังไม่มีการ์ดธาตุด้วยเห็นป่ะ Energy Attack ไม่มี ก็มันก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ก็คือเป็นกระสอบทรายให้เราตบเล่น มาเซตโก้โอ้โห ชอบอยู่แล้ว ตบคนไม่มีทางสู้ อ้าว นั่น confuse เลย เฮ้ย นี่ ไม่ได้ confuse เว้ย <laughs> แม่ง โอ้ ดูอย่ามาแย้มกับพี่ไอ้น้องเฮ้ย นี่ พอ พอได้ทีนี่ปากดีเลยเรา เดี๋ยวขอลงการ์ดธาตุก่อน มา ไอตัวนี้ Seed Bomb โอเค นะไม่ต้องไม่ต้องใช้ จิกไปก่อน โอ้โห เห็นว่าแบบได้การ์ดเทพมาตั้งแต่ตอนต้นนี้รู้สึกว่าชีวิตสบายขึ้นเยอะเลย นี่ อุ้ยได้ปิกาจูเว้ยน่ารักเนี่ย ที่ชอบ deck เนี้ยเพราะว่ามันมีปิกาจูเนี่ยแหละแบบปิกาจูมันโคตรน่ารักเลย อ้าว อ่า Pokemon ตัวนี้ก็ไม่มีการ์ดธาตุเหมือนกันนะฮะ เราก็สามารถตบฟรีเลย เป็นกระสอบทรายให้เราได้ ตอนนี้เราก็ เราทำอะไรได้บ้าง อ๋อ เดี๋ยวเราจะลงตัวหนอนตัวนี้ หนอนตัวนี้นะครับ ชื่อเวอร์เวิร์มเพล เราก็จะวิวัฒนาการเป็นแคสคูน โอเค เราก็ลงไว้ก่อน ตบฟรี เปี้ยง อือหือ ตอนนี้แบบมือขึ้นสุดๆ อุ้ยเขาเขาได้เขาได้การ์ดธาตุคืนมาแล้ว ตอนนี้เราก็ยังยังรับไหวนะฮะ เลือดเลือดเราเหลืออยู่สี่สิบ เราก็ยังรับ damage ไหว ดูก่อนดิ ถ้าเกิด turn หน้าเขาได้มาอีกสามสิบ เราก็ยังเหลืออีกสิบไว้ตบเขาได้อีก turn หนึ่ง ก็ ใส่แคทคูณ โอเค ตอนนี้แคทคูนนะฮะ เลือดอยู่ แปดสิบ เราก็จะใช้นี่ได้แล้ว Raging Thunder เพราะเราจะใช้แคทคูนรับเคราะห์ไป อ่ะ ฝากด้วยนะลูก เปี้ยง อ่า ทีนี้แหละครับ เราก็ได้ prize card แล้วอีกใบหนึ่ง อืม เริ่มมังกรน้อย ดาตินี่ อ่า ทีนี้เราก็มีผู้รับเคราะห์เต็มเลย มา มารับเคราะห์แทนกูซะดีๆ อือโดนไปอีกร้อยยี่สิบ โอ้ ชนะเลยดีกว่า อ่ะ รับเคราะห์หน่อยนะเพื่อน อืม รับเคราะห์ให้หน่อย โอเค ปิด turn ครับ ตอนนี้เราก็ได้ prize card ครบหกใบโอ้ ชนะแล้ว จัดไป นี่ เห็นได้ว่ามันเล่นไม่ยากเลยนะครับ ก็ใช้ tactic กันนิดหน่อยเอง อืม ป่ะ โอเคครับ ก็การเล่นแบบเบื้องต้นสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นเลยก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ไปต่อกันใหม่ part หน้าที่เป็น part ของการ versus และไปสู้กับคนทั่วไปว่าจะไปดูว่ามันโหด มันฮา มันยาก มันเครียดขนาดไหน แต่ผมว่ามันไม่มีเครียดหรอก เกมนี้มันโคตรหนุกอะมีแต่ฮาอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับ part นี้สวัสดีครับ โอเคครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Pokemon Trading Card Game นะครับ เพื่อนๆ คนไหนอยากให้กำลังใจผมก็สามารถกดไลค์และกด Subscribe ด้านล่างนี้เลยนะฮะ หรือใครอยากพูดคุยติชมหรือแนะนำก็เข้าไปคุยกันได้ที่แฟนเพจ CAT Zybr ด้านล่างนี้อีกเช่นกันนะครับ แต่อย่าลืมนะฮะ ครั้งหน้าเรามีนัดกันกับโหมด Versus คือการสู้กับผู้เล่นโดยตรง ก็จะโหดมันฮาขนาดไหน เพื่อนๆก็มาให้กำลังใจผมได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ